สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมต้นบอนสีอีกแล้วนะคะ กับสวน En Joy บอนสีและไม้ด่างนะคะสวน En Joy บอนสีและไม้ด่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะ บอนสีสองฝั่งโขงกระดูกก็จะเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกเป็นสีชมพูนี่เป็นกระดูกก้านนะคะ ก้านก็จะออกเป็นสีแดงนะคะ กระจายตามจุดไปด้วยสีขาวนะคะ สีชมพู สีแดง แล้วก็พื้นนะคะ พื้นมันก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้ามันแดงมากๆนะคะ หรือว่ามันแก่มากๆนะคะ พื้นมันก็จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะมีพื้นสีขาวบ้างนะคะ กระดูกสีชมพูนะคะ สีชมพูหวานแหววเลยนะคะ จุดนะคะ กระจายไปตามจุดเลยนะคะ ตามใบเลยนะคะ ใบนะคะก็คล้ายธาตุบางแก้วนะคะ แต่ว่าธาตุบางแก้วจะเป็นลักษณะใบกลม อันนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบเรียวๆกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นจุดๆลักษณะแบบนี้นะคะ สองฝั่งโขงของเรานะคะ แต่ถ้าใบมันเริ่มแบบแก่ ใบใหญ่ก็จะเป็นออกเป็นสีชมพูนะคะ ใบตรงตรงพื้นมันนะคะ แต่ใบนี้ก็สวยนะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะ